สวัสดีครับพี่น้องครับพ้อกันคือเก่านะครับผมกับช่องเพียงพอ Channel นะครับโดยเบาชัยศรีสะเกษ Channel นะครับเป็นคนดำเนินรายการมื้อนี้นะครับ มีโอกาสได้มาถ่ายตลาดนัดตำบลภูดินนะครับผม อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์เท่านี้ละนะครับมื้อนี้ก็ตรงกับวันศุกร์ที่ยี่สิบหกนะครับพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ เอา บรรยากาศย่ำเช้านะครับตลาดงัวตลาดควายของตลาดภูดินมื้อนี้วันศุกร์นี่คึกคักพอสมควรนะครับผมงัวควายหลายขึ้นนะครับหลายขึ้นกว่าเก่า ราคาสิเป็นจังใดนั่นให้พี่น้องลองมาติดตามกันนะครับ ช่องเพียงพอ Channel นะครับเบาชัยศรีสะเกษนี่ถ่ายพี่น้องได้เบิ่งแล้วก็อัปเดตราคาถามเบอร์โทร นะครับถามแวดล้อมตำหนิให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับให้ได้เบิ่งกันแล้วก็เปรียบเทียบกันแต่ละพื้นที่นะครับราคาสิถูกสิแพงจังใดนั่นให้พี่น้องก็เขามาติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผู้ใดเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเพื่อบ่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันก่อนเลยนะครับมื้อนี้ เบิ่งราคากันก่อนควายมื้อนี้ อ่ะตอกลักก่อนพี่ ตอกลักก่อนเดี๋ยวมาเบิ่ง เราสิขายตัวละจักบาทหวัดดีครับผม
ครับผม
หวัดดีครับ มื้อนี้เอามาจากโตครับพี่
มือนี่เอามา หาตัว
หาโต
กับงัวสามกล้วยสองแต่ว่างัวขายหมดแล้วครับ
อ๋อ งัวขายเบิดแล้ว
แม่นเหลือแต่กล้วย
ขายดีเนาะงัวเนาะเหลือควาย
เหลือกล้วยมันเถือกเด้งัวเถือก
งัวถือก
กับกล้วยยังกล้วยเถือกคู่หนึ่งงามๆนี่
ก็เลย ตอนนี้ตอนนี้เหลือควายเถือกคู่หนึ่ง
ครับ
นะครับแต่ว่าเพิ่นเอามาหาโตงัวงัวสามโตขายไปเบิดแล้ว
ขายไปเป็นงัวเนื้อหรอก
เอามาเบิงมาเบิงควายเถือกคู่ น่าสิรุ่นเดียวกันเนาะพี่เนาะ
ครับ
รุ่น
อายุเรียนกันแน่นิดหน่อย
อ่ะตัวนี้ตัวนี้ประมาณใดนี่อายุมัน
อายุสองปีน้อยๆครับ
ตัวนี้บ่
แมน
เอาตัวนี้สองปีกว่าๆสองปีน้อยๆลูกลูกเบิ่มบ่
ลูกเบิ่ม ลูกเบิ่ม ครับลูกเบิ่ม
ลูกเบิ่มพันล้าน
ครับ
มีใบมีหยังบ่นี่
มีครับมีมีมี
มีใบมีหลอดอยู่เนาะใบรับประกันตัวนี้ลูกเบิ่มนะครับ ตัวผู้นะครับพี่น้อง ลูกเบิ่มพันล้านเบิ่งเขาเพิ่น
เออ
อ่ะเขาสายพัฒนานะครับตาแต้มแก้มจ้ำคือกันนะครับผม
งาม
สองปีสองปีน้อยๆส่วนสูงเท่าไรพี่วัดแล้วบ่
ส่วนสูงมัน บ่ทันได้วัดด้วย
ประมาณ
ครับประมาณร้อยยี่สิบบวกแล้วร้อยยี่สิบห้าบวกที่ดอก
ร้อยยี่สิบห้าบวก ประมาณร้อยยี่สิบห้าบวกเนาะ
ครับ
นะครับงวควายสองปีกว่าพี่น้องนี่ร้อยยี่สิบห้าบวกนะครับ แข้งขาเป็นจังไดแข้งขาทกถอนมีบ่
บ่มีครับรับประกันหมดทุกแนว
รับประกันเบิดสุเยี่ยว ตาแต้มแก้มจ้ำลักอัตลักษณ์ควายไทยเนาะ
ครับงามงามงาม
นะครับผมนี่ นะครับ จับเชือกขึ้นมาเบิ่งสะก่อนพี่น้อง
งามงาม
นี่ อัตลักษณ์ควายไทยเพิ่นนี่ก็ชัดเจนคือกันนะครับอ่องข้อแต่ว่าปุ่มตีนใหญ่นะครับปุ่มตีนใหญ่
ผลดี
แน่นเนื้อหนาหนังหนานะครับผมนี่เบิ่งท้ายเพิ่นเด้อ
งามเด้อหางดีครับครับเลือก
ท้ายก็งามนะครับท้ายก็งามลึกดีคือกันนะครับผมผัวหางใหญ่นะครับผมนี่ ควายสองปีกว่าๆกำลังหนุ่มหน่อย
นุ่มน้อยกำลังตีด
นะครับหนุ่มหน่อย เอาตัวนี้พี่พี่เปิดราคาไว้เท่าไหร่
เปิดไว้สองหมื่นเจ็ดพันบาทครับ
สองหมื่นเจ็ดพันบาท
ครับ
แต่ว่าต่อรองได้คือเก่า
ต่อรองได้คือเอาครับลดให้ได้แน่นิดหน่อย
นี่พี่น้องลูกเบิ้ม ลูกเบิ้มนี่เพิ่นว่าสองหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับควายสองปีกว่าๆนี่เพิ่นลดได้นิดหน่อยเพิ่นว่า นะครับผมมีใบรับประกันพร้อม เอามาเบิ้งควายเถิกอีกตัวหนึ่งเพิ่นมาคู่กันนี่ละตัวนี้ประมาณจักปีเนาะ
อันนี้ลูก ไอ้ตัวนี้ขอสามปีครับ
ตัวนี้สิเข้าสามปีแล้ว
ครับขึ้นข้อแล้วครับ
ขึ้นข้อแล้ว เอาตาแต้ม
จะลูกบ้านเฮา
ตัวนี้ตัวนี้ควายบ้านๆเนาะ
ลูกลูกบ้าน ครับ
ตัวนี้ควายควายเถิกควายเถิกข้อบ้านๆเฮานะครับส่วนสูงกับสูสีกันพี่น้องประมาณร้อยยี่สิบห้าบวกนี่ล่ะคือกันนี่ล่ะ
คอบ้านบ้าน
นี่จะว่าหนอกไงในจังน้อยหนอกข้อตันจะรอเลย
ครับกำลังขึ้นนะ
กำลังกำลังขึ้นเนาะควายควายสามปี
กล้วยสมบูรณ์ดี ครับกล้วยสามปี
อัตลักษณ์เบิ่งเอาพี่น้องนี่
เขาเปิดดี
เขาเปิดดีเขากว้างดีนะครับนี่ตาแต้มแก้มจ้ำคือกัน นี่แก้มเพิ่นนี่จ้ำจ้ำจ้ำสองจ้ำผู้ใดนะครับ เบิ่งปุ่มตีนสีใหญ่ๆนี่นะครับผม แน่นหนาถาวรดีคือกันตัวนี้อ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับผม
งาม
นะครับ นี่ สิเขา ตัวนี้ควายสามปีเอาถ่ายถ่ายมันในเบิ้ง อ่ะนี่ถ่ายมันพี่น้อง ถ่ายถ่ายรอๆนี่เอาเบิ้งเอาปุ่มตีนใหญ่ๆ แข้งขาทุกอย่างพี่เพิ่นรับประกันให้บ่ทกบ่ถอนดอกนะครับ ตัวนี้เปิดราคาไว้เท่าไหร่ครับพี่
สามหมื่นสามครับตัวนี้
สามสิบสาม
ครับ
ต่อรองได้คือเก่า
ต่อรองได้คือเก่าครับ
เอาตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเปิดไว้สามหมื่นสามตัวตัวนั้นตัวแรกเปิดไว้สองหมื่น
สองหมื่นเจ็ดพันครับ
สองหมื่นเจ็ดพันกับสามหมื่นสาม
ครับ
ผู้ใดสนอกสนใจนี่โทรเข้ามาหาพี่เพิ่นได้
มันเหมาะ แพ็คคู่เลยก็ได้
หรือว่ากันแพ็คคู่นี่สิลดให้อีกพิเศษ
ลดให้พิเศษ
ลดให้พิเศษเลยเนาะ เอาฝากเบอร์โทรในบัดนี้พี่
ศูนย์แปดหก
ใครสนใจโทรมาศูนย์แปดหก
สองสอง
สองสอง
สาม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 
สาม สาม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 
สี่สามมันเกินบ่เหรอสามสามตัว
เอาเอา สามสามตัวแม่นบ่เอาไหมเอาไหมศูนย์
ครับ ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สองสอง
สองสอง
สามสามสาม
สามสามสาม
สี่สาม
อ้าวสี่สาม
ครับห้อยลงหัวเมฆครับ
ในห้อยลงห้วยเม็กนะครับผมสนใจควายเถิก โทรเขามาหาเพิ่น
ครับ
กันเอาครูเพิ่นสิลดให้หลายเพิ่นมา เอาโอเคขอบคุณหลายๆครับพี่
ครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับผม ครับผมตัวนี้ของผู้ใดบ่นี่ อ่ะ ไปเบิ่งคนหมองไหนมีเจ้าของให้ทาย มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งทั้งผีก่อนบ่นี่สวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ ได้ควายเขาเอิ้นเขาหยังนี่ ควายตู้บ่ เขากอมเนาะเขากอมลางเนาะ แม่ลูกบ่ครับหรือจังได ตัวนี้เดียวแม่แม่เดียว บ่ท้องตัว เอามาเบิ่งมาเบิ่งนี่ตัวนี้แม่บ่ท้องควายบ้านๆเฮาสไตล์บ้านๆเฮานะครับตัวนี้แม่สาวบ่ หรือหรือว่ามีลูกมาแล้ว แม่สาวเนาะ เอา แม่สาวส่วนสูงก็ร้อย ตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ก็ เปิดไว้สองหมื่นสาม เอาตัวนี้เพิ่นเปิดไว้สองหมื่นสามพี่น้องส่วนสูงร้อยยี่สิบห้าประมาณโดยประมาณนะครับ โดยประมาณร้อยยี่สิบห้าสองหมื่นสามพันบาทแข้งขาบ่มีตำหนิเนาะ แข้งขากับบ่มีตำหนิหยังนะครับผมนี่ควายบ้านๆสไตล์บ้านๆเฮาสองหมื่นสามพันบาท เอาถืกๆพี่น้อง ต่อรองได้อีก สองหมื่นสามนี่ยังต่อรองได้อีกนะครับพี่น้องนี่นะครับแข้งขาทุกอย่างดีเบิดนี่แต่ว่าเขาเขาเพิ่นสิเป็นจังซี่เด้อเขาเขาลงราง เขาเอิ้นเขาหยังบุนี่ <laughs> แต่ว่ากับราคาบ่แพงนะครับราคา สองหมื่นสามพัน บาทต่อรองเขามาได้ นะครับไม่มีตำหนิรับประกันตำหนินะครับผม เอามีอีกบ่ครับ เอามาตัวเดียวนี่บ่ เอาตัวเดียว สองหมื่นสามพัน ต่อรองได้ผู้ใดสนอกสนใจนี่ก็โทรมาเบอร์ใดนอ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
หกสามสี่
หกสามสี่
แปดห้าห้าสาม
แปดห้าห้าสาม
ครับชื่อวัดครับ
ห้อยวัดเนาะอยู่ไสบ้าน
มาจากละเอียดครับ
มาจากร้อยเอ็ดพุ่นบ่เอาห้อยวัดมาจากร้อยเอ็ดเอาควายมา เอาเอามาเปิดราคามื้อนี้ สองหมื่นสามพัน บาทพี่น้องสูงร้อยยี่สิบห้าบวกพุ่นละนะครับผมควายแม่สาว เอาโอเคขอบคุณหลายๆครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับผม อ่า ไปเบิ่งต่อครับพี่น้องไปเรื่อยๆนี่เห็นพ่อนี่เพิ่นจูงอยู่นี่เพิ่นสิขายจักบาทบุนี่ของพ่อบ่
ครับ
เอาพ่อขายจักบาทตัวนี้
ก็เจ็ดปัญหาครับ
หมื่นเจ็ดพัน หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาท ควายเถิก เอามาเบิ่งควายเถิกตัวนี้ ตัวนี้
ถ้ารถมันสิถึงครับ
ปีปีกว่ามือสองสองปีบ่ ปีกว่า เอาควายตัวนี้เด้อพี่น้องนี่ปีกว่าควายเถิกควายเถิกบ้านๆเฮาเพิ่นขายหมื่นเจ็ดแม่นบ่ เปิดไว้หมื่นเจ็ดนะพ่อเนาะ เปิดไว้ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับผม
เมียคนนั่งแน่
<laughs> มีตำหนิบ่นี่พ่อ บ่มีทกถอนบ่มีตัว เอาแต่ว่าขายถึกๆหมื่นเจ็ดนะครับ ราคาหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับพี่น้องนี่ควายควายเถิกประมาณปีกว่าๆ อ่าส่วนสูงเท่าไหร่พ่อว่าประมาณเท่าไหร่ ร้อยยี่สิบเนาะ
ก็ยี่สิบบวกครับ
ร้อยยี่สิบบวก
ประมาณนี้แหละ
ประมาณประมาณนะครับโดยประมาณ
แต่ร้อยสามสิบอยู่หรอกครับ
ร้อยยี่สิบบวกคนว่านะครับเอา ควายปีกว่าๆเปิดไว้ราคาหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทบ่มีตำหนิหยังตัว เอาฝากเบอร์โทรแน่มีเบอร์โทรบ่พ่อ
ลูก ศูนย์แปดห้า
ผู้ใดสนใจโทรมาศูนย์แปดห้า
สี่หกสองศูนย์
สี่หกสองศูนย์
หนึ่งสองศูนย์
หนึ่งสองศูนย์
ห้อยหนุ่ยย่างตลาดครับ
ห้อยหนุ่ยย่างตลาด
กาฬสินธุ์ห้อย
กาฬสินธุ์เนาะ
ครับผม
นะครับได้มาจากโตมื้อนี้ตัวเดียวนี่บ่โอ้ยอีกตัวหนึงยังบ่เบิดยังบ่เบิด เอาท่านได้เบิดอยู่ เอาเอาเอาบอกเบอร์โทรไปแล้วละยังบ่ทันได้เบิด
ตัวนี้หมื่นแปดห้าร้อยครับนี่
ตัวนี้เท่าใดก็
หมื่นแปดห้าร้อยครับ
ตัวนี้ควายแม่มีลูกมาแล้วเนาะมีลูกมาจักโตแล้วบุนี่
ครับผม ก็เสียอายุหลายอยู่แต่ว่าเขียวเงาครับนี่เดี๋ยวเอาเขียวให้เบิ้งครับ
ตัวนี้หมื่นแปดพี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่งอ่ามาเบิ่งควายราคาหมื่นแปดพันเดี๋ยวสิยางมาตั้งพีเด้อโอ้ตัวนี้เขา
มาทางนี้ได้ เขียว
เขาเขาเขาลงรางคือกัน
เขียวเงาครับ
แขวเหี่ยวบ่
เขียวเงา
อืม อายุหลายเติบแล้วเนาะแขวเหี่ยวแขวเหี่ยวพี่น้องเพิ่นพีแขวให้เบิ่งพร้อม
อายุก็สิประมาณ ได้ลูกประมาณสี่ห้าตัวนี่แหละครับย่างหลาย
ลูกประมาณสี่ห้าโตนะครับตัวนี้ขายราคา หนึ่งหมื่นแปดพันนะครับแต่ว่าตัวนี้แยกลูกออกเบิดแล้ว
แมน
แยกลูกออกเบิดแล้วนะครับ
หูครับนี่ใช้
นี่ก็ประมาณสูงก็สูงประมาณร้อยสามสิบนี่แหละพี่น้องนะครับผมนี่ นะครับร้อยสามสิบบวกอยู่ดอก แข้งขามันยังดีอยู่เนาะ แข้งขายังดี อ่ะแข้งขาดีก็ ให้พี่น้องเบิ่งเอาเด้อตามรูปร่างลักษณะของเพิ่นนี่ละได้ลูกมาแล้วสี่ห้าโตตัวนี้ขายราคาหมื่นแปดพันบาท
นิสัยดี
นิสัยดีเอาฝากเบอร์โทรอีกรอบนึง
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
สี่หกสองศูนย์
สี่หกสองศูนย์
หนึ่งสองศูนย์
หนึ่งสองศูนย์
ครับ
นายห้อยหนุ่ยย่างตลาด
ครับ
อ่ะโอเคขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ เอาของของพี่อองขายแล้วบ่
ครับยังยังยัง
ยังบ่เอาหวัดดีครับผมหวัดดีครับเอาตัวไหนพี่จุงจุง
แม่ลูกครับนี่แม่ลูก
ตัวนี้แม่ลูก
ลูกแม่
แม่ลูกลูกแม่นะบ่เนี่ยบ่ลูกมัน
ตัวน้อยๆนี่ครับ
อืม อ๋อนี่นี่โอ้ลูกมันตัวน้อยๆนะครับ แม่ลูกลูกแม่ ตัวนี้ได้ลูกมาจากตัวพี่
ลูกแรกนะครับได้ลูกตัวเดียว
ตัวนี้มีลูกมาตัวเดียวพี่น้องนี่ลูกเพิ่นเอ้ยนี่แม่เพิ่นเด้ออัตลักษณ์ตาแต้มแก้มจ้ำครบคือกันละอัตลักษณ์ควายไทยส่วนสูงอ่าบ่แค่หลายปานใดดอกประมาณร้อยยี่สิบบวกคือกันเนาะพี่เนาะประมาณประมาณเนาะ นะครับโดยประมาณร้อยยี่สิบกว่าๆนะครับ อ่าแม่มันนี่บ่มีตำหนิหยังแข้งขาก็ยังดีอยู่ เอาเอาทายทั้งหน้าให้เบิ่งนำนะครับเดี๋ยวทายรอบๆให้เบิ่ง อ่าตัวนี้แม่เพิ่นเด้อแข้งขาดี อ่าตัวนี้ลูกสาวลูกสาวไว้ประมาณสองสองสองเดือนป่ะพี่ เดือนกว่าๆนี่ลูกสาวเพิ่นประมาณเดือนกว่าๆเป็นควาย ควายไทยๆเฮานี่แหละนะครับนี่นี่ลูกสาวเด้อนี่ลูกสาวนะครับ ลูกสาวเพิ่นเดือนกว่าๆนะครับนั่นแม่เพิ่นตัวบ่ใหญ่แห้งดอกนะครับคู่นี่ขายเท่าไหร่พี่ เปิดไว้สามหมื่นห้านะครับควายแม่ลูกคู่นี้พี่เพิ่นเปิดไว้พี่อ้องเปิดไว้สามหมื่นอ่าพันบาทต่อรองลงได้อีกต่างหากนะครับผม อ่าลูกกับลูกลูกสาวพี่น้องลูกสาวนะครับเพิ่งได้เดือนกว่าๆ นะครับผมสามหมื่นห้าต่อรองได้ทั้งแม่ทั้งลูกเลย ผู้ใดต้นนี้อีกบ่
ครับตัวนี้อีก
ยังบ่เบิดครับมาเบิงมาเบิงนี่กินยาอยู่ในสนามนี่ กินยาดีเป็นตะนายควายเป็นตะเลี้ยงอย่างหนึ่งพี่น้องคือกินยาบ่เลือก นะครับยานี่เห็นยานี่กินเบิด อ่าตัวนี้ส้นปีเนาะตัวนี้แม่สาว แม่สาวเขาสวยๆเลยส่วนสูงก็วางประมาณร้อยร้อยยี่สิบนะครับโดยประมาณ นะครับผม บ่มีตำหนิคือกันเนาะพี่เนาะ อ่าทายเบิ่งพี่น้องโค่นหางงามคือกันนะครับโค่นหางงามพัวหางงามนะครับผมแข้งขาดีนะครับ เปิดราคาไว้เท่าไหร่ ตัวนี้แม่สาว อ่า สามหมื่นสองพัน
สองพันครับต่อได้
สามหมื่นสองพันบาทต่อรองได้นะครับต่อรองเขามาได้นะครับของพี่เพิ่นเปิดไว้สองชุด
ครับครับ
เอามาแค่สองชุดแค่นี้แม่นบ่ เอาตัวนี้มาเบิ่งพี่น้องตัวนี้แม่สาวชนปีเด้อนะครับสามหมื่นสองพันบาทกับแม่ลูกนั่นลูกแม่นั่นสามหมื่น
สามหมื่นห้าครับ
สามหมื่นห้าพันบาทนะครับ เอาพี่อองมันเปิดไว้สองสองชุดผู้ใดสนอกสนใจนี่โทรเข้ามาหาเพิ่นได้
ศูนย์หกห้าครับ
ศูนย์หกห้า
สามเจ็ดหก
สามเจ็ดหก
ห้าแปดสองสี่ครับ
ห้าแปดสองสี่
สองสี่ครับผม อองครับ
พี่อองมาจาก
ลองค่ำครับผม
ล่องค่ำเนาะพี่อองล่องค่ำเอาโอเคขอบคุณหลายๆครับพี่
ครับ ครับครับ
ผู้ใดสนอกสนใจได้พี่น้องลองโทรเข้ามาเบิ่งนะครับช่วงนี้
เสียเอาเบิร์ดนี่ก็ได้ครับ
อ่าขัดสิเอาเบิร์ดนี่เขาก็ขายถึกๆให้คือกันนะครับลดราคาให้แล้วก็พร้อมส่ง
ครับครับลดได้ครับครับครับผมพร้อมส่งครับผม
นะครับ
ครับ
แต่ว่าใกล้ไกลให้คุยกันเบิ่งก่อน
ครับผม
เนาะ
ได้
บ่แม่นว่าสี่ห้าร้อยโลส่งฟรีบ่ได้ได้ทั้งพุ่น
จากร้อยโลส่งฟรี
<laughs> แต่ว่ากันร้อยโลส่งให้ฟรีอยู่เนาะ
เออเราครับ
เอาร้อยโลเพิ่นส่งให้ฟรีอยู่พี่น้อง
ราคานี่ครับครับ
เอาโทรเข้ามาต่อพี่น้องโทรเข้ามาต่อพี่อองเพิ่นให้เบอร์โทรไว้แล้วนะครับผู้ใดสนอกสนใจเด้อเปิดไว้สองชุดนะครับโทรเข้ามานะครับโอเคพี่ขอบคุณหลายๆครับ
ครับครับผมครับ
ขอบคุณครับผม อ้าวตัวนี้ควายผู้ใดเนาะ
ครับผมสวัสดีครับ
หวัดดีครับพี่หวัดดีครับ
ครับ
มาเบิ่งลักษณะควายตัวนี้เป็นลูกของตัวใดเนาะพี่
เขาก็ว่าลูกสร้างอุดรนะครับพี่ที่ว่าไปดอนอัน
อ่าลูกบ่มีใบมีหลอดเนาะ
ไปดอดอยู่เฮียนนี่ครับพี่
อ๋อใบหลอดอยู่เฮือน
ครับผม
ตัวนี้แม่สาวแต่ว่าสวดทรงดี
อายุแปดเดือนครับ
อายุแปดเดือนนึงบ่
สูงร้อยยี่สิบหกครับ
สูงร้อยยี่สิบหกแต่ว่าลักษณะดีได้อพี่น้องเด้อนี่ลูกเพิ่นว่าลูกสร้างอุดรใบอยู่บ้านนะครับนี่
ไปอยู่บ้านครับ
นี่นี่ใบมันไอ้เบิ้งไอ้เบิ้งลักษณะมันพี่น้อง
ครับ
คิงดีโตดีนะครับ
ครับ
สูงร้อยเศร้าเจ็ด เบิ้งหน้าตาเพิ่นนี่หน้าตา
ครับ อัตลักษณ์
แต่ว่าเขากับเขาไอ้ส่งสายพัฒนาเนาะพี่น้อง
ครับผม
นะครับนี่นี่นี่เบิ้งเอาพี่น้อง เบิ้งเอานี่ไทย
แม่เพิ่นสูงร้อยสี่สิบแปดเด้อครับ
แม่สูงร้อยสี่สิบแปดลูกตอนนี้ลูกอายุแปดเดือนสูงร้อยยี่สิบเจ็ด
ครับผม
นะครับนี่เบิ้งลักษณะท่าทางการยืนพี่น้องงามๆเลยล่ะ แม่สาวน้อยสวยๆนะครับของสร้างอุดรนะครับตำหนิส่วนใดมีแน่มีบ่พี่
พอครับพี่
บ่มีตำหนิอีหยังเลยนะครับประกันตำหนิให้พร้อม
ครับ
นี่เชื่องเชื่องรูปยกหางพอว่าเลยพี่น้องนี่เบิ้งเครื่องเพศเบิ้งอ่าโค่นหางเด้อผัวหางนะครับ
นุ่มกับซีนุ่มครับพี่ว่าไม่ตำหนิหรอกครับ
อ่า นมกับนมซีแข้งขาสูงเงี้ยนะครับนี่ลักษณะสิสิสูงสิใหญ่ไปนานะครับพี่น้องนี่แม่เพิ่นสูงร้อยสี่สิบบวกนะครับผมพี่เอามาจากโตมื้อนี้พี่
เอามาตัวเดียวครับพี่
เอาเอามาตัวเดียวเนาะ
ครับผม
ตัวนี้เปิดราคาไว้เท่าไหร่
เปิดไว้สี่หมื่นห้าครับ
เปิดไว้ราคาสี่สิบห้า
ครับผมก็
แต่ว่าก็ต่อรองได้คือเก่า
ครับผม
สี่หมื่นห้าพันบาทพี่น้องลูกสร้างอุดรนะครับวัยแปดเดือนนะครับแม่สาวน้อยนี่ เปิดไว้สี่สิบห้าต่อรองได้นะครับ
ครับ
เอาสวยๆผู้ใดสนใจนะครับผมสวยๆเป็นเอาไปเฮ็ดแม่พันธุ์ในอนาคตเนาะพี่เนาะ
ครับผม
นะครับ นี่นี่เบิ้งพี่น้องเบิ้ง
นาโนกดีครับผม
หน้าโหนกดีนะครับผม เอา สี่หมื่นห้าพันต่อรองได้คันบ่ต่อก็ร้อยโลส่งให้ฟรี
ครับผม
ผู้ใดสนอกสนใจโทรมาเบอร์ใดครับพี่
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
หกแปดห้า
หกแปดห้า
สองศูนย์หนึ่งสามครับ
สองศูนย์หนึ่งสาม พี่หยังครับพี่
ห้อยเต้ครับ
ในหอยเต้มาจากไสมือนี่
นี่ครับกาฬสินธุ์เฮานี่ครับบ้านนากว่าควายนี่ครับ
อยู่ บ้านหน้าของควายกาฬสินธุ์เฮานี่เนาะ
ครับผม
เอาผู้ใดสนใจของพี่เต้เด้อโทรมาเบอร์โทรเพิ่นให้ไว้แล้วเรียบร้อย ให้แล้วได้เนาะเบอร์โทรเนาะ
ครับครับผม ให้แล้วครับ
สี่สิบห้าโทรมาพี่น้องต่อรองได้ร้อยโลพร้อมส่ง
ครับ
โอเคขอบคุณหลายๆครับพี่
ครับผมครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ครับผม
ทั้งพี่ของผู้ใดเนาะ ของเจ้าบ่อ้าวหวัดดีครับผม หวัดดีครับหวัดดีครับเอามาสองตัวบ่ แม่ลูกหรือว่า แม่เดียว ตัวนี้แม่แม่มีลูกมาแล้วบ่
เคยเคยมีลูกหนึ่งครับ
ตัวนี้ตัวนี้แม่ลูกหนึ่งนะครับเคยมีลูกหนึ่งแต่ว่าแยกลูกออกไปแล้วนะครับผมส่วนสูงกับวางประมาณร้อยสามสิบ
บ่ถึงหรอกครับ
ถึงบ่ร้อยยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด อ่ะโดยประมาณนอกบ่เป๊ะปานใดดอกประมาณร้อยยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดนะครับส่วนสูงของเพิ่นได้ลูกมาแล้วลูกตัวหนึ่ง อ่าแข้งขาดีบ่ตัวนี้ แข้งขาดีบ่มีตำหนิหยังอ่าเบิ่งเบิ่งหางมันก่อนเบิ่ง หรือว่ามีตำหนิหม่องใดบ่ บ่มีทกมีถอนตัว
บ่ถูกบ่ถอนครับ
อ่าบ่ทกบ่ถอนนี่หน้าตาเพิ่นเด้อเบิ่งเขาเบิ่งหน้าเบิ่งตานะครับพี่น้องควายได้ลูกหนึ่งแล้วว่างประมาณสามปีฮอดบ่ตัวนี้
ประมาณนี้ครับ
ประมาณสามปีเนาะ นะครับเปิดราคาไว้เท่าไหร่ตัวนี้
คู่นี้เปิดไว้ห้าหมื่นครับคู่นี้
อ่าคู่นี้เปิดไว้ห้าหมื่นก็แสดงว่าตัวละสองหมื่นห้า อ้าวสองหมื่นห้าพี่น้องนี่ควายตัวนี้เด้อไอ้ลูกหนึ่งนี่นะครับแต่ว่าแยกลูกไปแล้วเพิ่นเปิดไว้สองหมื่นห้าพันบาทแต่ว่าคันสิเอาเป็นคู่มาน้ำกันนี่เห็นบ่นี่ คันเอาคันเอามาเป็นคู่กับคู่ละ ห้าหมื่นนะครับพี่น้อง คู่ละห้าหมื่นแต่ว่าต่อรองได้นะครับต่อรองลงได้นะครับ อ่าตัวนี้ก็ส่วนสูงซ้ำกันเนาะโดยประมาณซ้ำกันอายุสูสีกันบ่
อายุตัวนี้สองปีกว่าเนี่ย
ตัวนี้สองปีกว่าแต่ว่าเป็นเป็นแม่สาว อ้าวเพิ่นเพิ่นเอาแม่สาวมานำนะครับแม่สาวแต่ว่าควายสไตล์บ้านๆเฮานะครับพี่น้อง ควายสไตล์บ้านๆเลี้ยงบ้านๆเฮานี่ละอัตลักษณ์ควายไทยเบิ่งเอาตาแต้มแก้มจ้ำบ่เบิ่งเอา นะครับผม นี่ไทยเบิ่งพี่น้องนะครับตัวละสองหมื่นห้าพันบาท นะครับ หรือว่าคันสิเอาเป็นคู่นี่ แม่ลูกหนึ่งแยกลูกกับแม่สาวนี่เพิ่นสิขายห้าหมื่นนะครับใครสนใจผู้ใดสนอกสนใจก็โทรเข้ามาเบิ่งสอบถามได้ นะครับสอบถามได้ต่อรองเข้ามาได้นะครับ อ่าสำหรับตลาดงัวตลาดควายนะครับ ต่อรองได้ทุกตัวแต่ว่าตำหนิแวดล้อมนี่ผมทายให้เบิ่ง อาอาจจะผิวเผินนะครับพี่น้องแต่ว่าให้สอบถามเจ้าของคนอีกทีนึงนะครับเพื่อความแน่ใจในการซื้อขาย ราคาการขนส่งคุยกันเอา ผู้ใดสนอกสนใจฝากเบอร์โทรจักหน่อยนะครับผม
ศูนย์หกห้าครับ ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
แปดเก้าสองครับ
แปดเก้าสอง
สองห้าสองเจ็ด
สองห้าสองเจ็ด
ครับผม
ในห้อยยังครับผม
ออฟครับ ออฟ
ในห้อยออบอยู่กาฬสินธุ์เท่านี่บ่
กระนวนครับผม
อ๋อคนกระนวนเนาะกระนวนนี่ขอนแก่น
ครับผม
อ่าอำเภอกระนวนขอนแก่นมันก็บ่ไกลเท่าใดดอกจากนี้ไป
แต่อยู่ส่วนทางเขานี่แหละครับ
อ่า ครับผมอ่าโอเคขอบคุณหลายๆผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเนาะ
ครับครับ
อ่าต่อรองได้ร้อยโลส่งฟรี
ครับผม
นะครับหาหมื่นเด้อสองตัวนี่พี่น้อง เอานะครับพี่น้องคลิปนี้คลิป อ่าตลาดภูดินนี่คลิปแรกนี่ปิดคลิปไว้ให้พี่น้องได้เบิ่งซ้ำนี่นะครับทายหลายพอสมควรอยู่ดอกนะครับควายหลายมื้อนี้ควายหลายเติบอยู่ อ่าทายเบิ่งพอสมควรนะครับกับพี่น้องก็ลองพิจารณาเอาแล้วก็ ตำหนิแวดล้อมก็เบิ่งให้ดีนะครับถามไทยกันให้ดีนะครับการซื้อการขาย เงินทองนะครับหายาก เวลาสิซื้อสิขายกันก็ ถามเบิ่งก่อนนะครับผม มันจังสิบ่มีปัญหาตามมาทีหลังนะครับ เอาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องในเบิ่งนะครับเช้านี้นะครับช่องเพียงพอ channel นะครับโดยเบาชัยศรีสะเกษ channel นะครับ ผู้ใดสนอกสนใจโตใดก็โทรเข้ามาปรึกษากันสอบถามกันเอานะครับ อ้าวสำหรับมื้อนี้ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผม เพื่อบ่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆ อ่ะขอบคุณครับสวัสดีครับ